และสู่แหล่งข่าวชาวใต้ชงแกประเด็นนะครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณเป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษาการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางของท่านพุทธทาสนะครับหรือสอนวิชาชีพควบคู่การสอนธรรมะครับและก็การสร้างมืออาชีพนะครับที่เป็นคนดีมีคุณธรรมและยึดมั่นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับและยังจัดการศึกษาตามศึกษาสำหรับผู้ด้อยโอกาสนะครับให้ได้รับทุนการศึกษาในรูปแบบของการกินอยู่และก็ศึกษาโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย
อืม
ซึ่งทางวิทยาลัยนะครับเตรียมจัดทอดผ้าป่าการศึกษานะครับนะ ผ้าป่าสามัคคีมหากุศลเพื่อการศึกษาขึ้นในเดือนหน้านี้แหละเรเป็นผันพืชนะครับเราไปแกะประเด็นเรื่องนี้กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณรงค์พุทธิชีวินครับผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอ ขออนุญาตทำความรู้จักกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณนะครับตั้งอยู่ที่ไหนเปิดสอนยังไงบ้างครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ วิทยาลัยอาชีวะภาวศึกษาภาวนาโพธิคุณอยู่ที่ตำบลหน้าเมืองนะครับอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
ตั้งขึ้นโดยมูลนิธิมวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย ต้องการที่จะเห็นว่าถ้าเราจะปฏิรูปประเทศเนี่ย ก็เราต้องเริ่มที่การศึกษาก่อน และการศึกษาที่ควรจะต้องปฏิรูปก่อนก็คืออาชีวะ นะครับนี่คือเหตุผลที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
เหตุผลที่สองก็คือเราต้องการที่จะให้อาชีวะเป็นพลังขับเคลื่อนประเทศ คนเด็กอาชีวะจะต้องเป็นคนดีก่อน แล้วก็มีความสามารถในวิชาชีพ ใช้ภาษาจีนภาษาอังกฤษให้ครบถ้วน อย่างคล่องแคล่วชำนาญ นะครับนี่คือเป้าหมายอันที่สอง และเป้าหมายที่สามก็คือต้องการให้เป็นต้นแบบในการปฏิรูปการศึกษาอาชีวะของประเทศไทย นะครับ นี่คือวิทยาลัยอาชีวะภาวนาโพธิคุณ
ค่ะ
ที่เรากำลังดำเนินการครับ
ค่ะ
อืม
ปัจจุบันนี้เราเปิดสอนระดับไหนกันบ้าง แล้วก็มีสาขาอะไรบ้างคะอาจารย์
มีมีสองระดับครับระดับ
ค่ะ
ประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช
ค่ะ
แล้วก็ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงคือปวส ในหกสาขาครับ คือสาขาการโรงแรมการท่องเที่ยว อาหารและโภชนาการ การบัญชีคอมพิวเตอร์และก็ภาษาต่างประเทศครับ
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วปัจจุบันนี้นักเรียนของเรามีจำนวนมากน้อยแค่ไหนคะ แล้วก็นักเรียนเหล่านี้ได้รับการช่วยเหลือจากทางวิทยาลัยยังไงบ้างคะ
ครับนักศึกษาของเราขณะนี้ทุกชั้นปีเนี่ยมีสองร้อยหกสิบหกคน นะครับ สองร้อยหกสิบหกคนทุกชั้นปีนะครับเรารับนักศึกษาไม่มากเน้นคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
นักศึกษาที่นี่ ได้รับการดูแลจากวิทยาลัยทั้งการกินการอยู่ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับในรูปของทุนการศึกษา แบบให้เปล่า
ค่ะ
และว่าทุกเขามาอยู่ที่นี่ค่าที่พักก็ไม่ต้องเสีย ค่ากินก็ไม่ต้องเสีย นะครับค่าเครื่องเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอุปกรณ์การเรียน ก็ล้วนแต่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ
อืม
อืม
นี่เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่วิทยาลัยจัดการให้เขาเหล่านี้ ถามว่าทำไมต้องจัดการเพราะว่าเด็กเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็เป็นคนด้อยโอกาส
ครับ
ค่ะ
และเราก็มีความเชื่อว่าอาชีวะถ้าเป็นกำลังหลักของประเทศแล้วเนี่ย
อืม
ก็ควรจะเป็นการศึกษาแบบให้เปล่าทั่วประเทศ นะครับ
อืม
อืม
ก็เลยทำให้ดูเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
อืมครับหลักคิดและรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยของวิทยาลัยครับมีความพิเศษหรือแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับ
คือเรามีวัตถุประสงค์อยู่ เรามีรูปแบบนะครับที่จะจัดการศึกษาโดยเป้าหมายอยู่สี่ข้อ หรือเป็นสี่เสาหลัก อันที่หนึ่งเขาต้องเป็นคนดีก่อน เด็กที่นี่จะเรียนรู้ธรรมะธรรมะทุกเช้าทุกค่ำนะครับเพื่อให้เป็นคนดี
ค่ะ
อันที่สองเขาก็เรียนรู้วิชาชีพอย่างแคล่วคล่องเชี่ยวชาญ โดยการเชิญบุคลากรมืออาชีพจากหน่วยงานต่างๆมาสอนโดยตรง นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่มีมีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญในสาขานั้นมาสอน
อืม
อาจารย์ที่นี่ก็ต้องเป็นอาจารย์ด้วยแล้วก็เคยผ่านประสบการณ์ในการทำงานมาแล้วด้วย
ค่ะ
นะครับ
อืม
เด็กที่นี่จะมีความรู้ทางด้านวิชาชีพ แล้วก็ภาษาต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศที่เราเน้นก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษและภาษาจีน เด็กที่นี่เรียนภาษาอังกฤษสัปดาห์ละสิบชั่วโมงนะครับ
อืม
ภาษาจีนก็สัปดาห์ละสิบชั่วโมง
ค่ะ
สอนจากเจ้าของภาษาทั้งสิ้น นะครับ
อืม
และพอตอนสี่โมงเย็นที่เขาเลิกเรียนเนี่ยเขาก็ทำกิจกรรมจิตอาสาทุกวัน
อืม
ค่ะ
อืม
นักศึกษาที่นี่ไม่มีภารโรงนะครับทุกคนทำกันเองเรียนรู้กันเอง ปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะครับ สิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะให้เป็นอาหาร แล้วก็ที่เหลือก็จำหน่าย ตามแนวปรัชญาของศิษย์กบเพียงของรัชกาลรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
อืม
เราทำกับนักศึกษาอย่างนี้เนี่ย เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วนักศึกษาเราจึงออกไปมีสามลักษณะนะครับ
อืม
หนึ่งก็คือได้ทุนไปศึกษาต่อต่างประเทศ ตอนนี้เด็กเราได้รับทุนไปศึกษาเป็นนักศึกษาในประเทศจีน ยี่สิบหกคน ที่เหลือก็ศึกษาในประเทศ และหลังจาก นั้นทั้งหมดเนี่ย ทุกคนมีงานทำร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และนักศึกษาของเราเนี่ย เมื่อทำงานแล้วส่วนใหญ่ก็จะมีค่าค่าตอบแทนหรือเงินเดือนเนี่ย สูงกว่านักศึกษาที่อื่น เพราะเขาใช้ภาษาอังกฤษและภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่วชำนาญ
อืม
นะครับ
อืม
นี่
ครับ
ค่ะ
คือสิ่งที่เราจัดการศึกษาครับ
ครับ
ค่ะท่านผอคะในเดือนหน้านี้ทางวิทยาลัยกำลังจะจัดการทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศลเพื่อการศึกษาตรงนี้เรามีที่มาในการจัดทำการทอดผ้าป่าตรงนี้ยังไงบ้างคะ
คือด้วยค่าการดูแลเด็กเหล่านี้เพื่อให้มีโอกาสเนี่ย ก็ต้องใช้ทุนนะครับ ทุนที่เราดำเนินการเนี่ยเราระดมทุนทุกปีในรูปของการทอดผ้าป่ามหากุศลเพื่อการศึกษา นะครับทุนที่ผู้ใจบุญทั้งหลายท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ย เห็นด้วยว่าเราควรจะช่วยเหลือคนที่ได้โอกาสให้มีอาชีพมีชีวิตที่ดีมีความงอกงาม แล้วก็เป็นกำลังหลักของสังคมเนี่ย ก็มาทำบุญกันนะครับ ในการที่จะบริจาคให้กับวิทยาลัยเพื่อให้กับนักศึกษาต่อไป ทุกเม็ดเงินที่ผู้บริจาคก็จะส่งไปถึงค่ากินค่าอยู่ค่าเรียนค่าเสื้อผ้าค่าเครื่องแต่งกาย ค่าเอกสารหนังสือของเด็กเหล่านี้ นะครับรวมทั้งเรื่องของสุขภาพต่างๆเนี่ยก็จะเป็นทุนทำให้เด็กเหล่านี้มีโอกาสมีอนาคตที่ดี นะครับ
ค่ะ
ครับเงินจากการที่ได้จากการทอดผ้าป่าก็จะนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ใดบ้างครับท่านผอครับ
ก็คือก็คือเรื่องของค่ากิน
ครับ
นะครับอาหารทุกมื้อฟรีนะครับ
อืม
อืม
ค่าอยู่ที่พักไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ครับ
นะครับ ค่าเล่าเรียนเอกสารตำราต่างๆ
ครับ
ก็ไม่ต้องเสีย
ค่ะ
ค่าอาจารย์สอนก็ไม่ต้องเสียค่าหน่วยกิตค่าอะไรไม่มีทั้งนั้นนะไม่ต้องจ่าย
อืม
นะครับ
อืม
ไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถึงเวลาจบแล้ว ที่นี่ก็ประสานเพื่อให้เขามีงานทำทุกคน
ค่ะ
อืม
นี่คือผลเนื้อนาบุญที่ท่าน ผู้ใจบุญทั้งหลายบริจาคให้กับวิทยาลัย
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะได้ฟังอย่างนี้หลายท่านก็สนใจค่ะตอนนี้กำหนดการพิธีทอดผ้าป่าของเราเป็นยังไงบ้างคะท่านผอจัดกันที่ไหนวันเวลาเป็นยังไงบ้างคะ
พิธีทอดผ้าป่าวันที่สองตุลาคมนี้ครับ
ค่ะ
วันที่สองตุลาคมนะครับเวลาสิบนาฬิกา นะครับ เวลาสิบนาฬิกานะครับมีพระเดชพระคุณ สมเด็จ พระ มหารัชมงคลมุนีนะครับหรือสมเด็จเจ้าคุณธงชัยที่เราเรียกกันนะครับ
อืม
มาเป็นองค์ประธานในพิธี แล้วก็ท่านที่ใจบุญที่บริจาคนะครับก็สามารถที่จะ เอาได้รับอนุโมทนาบัตรแล้วก็ไปลดภาษี ได้สองเท่า
อืม
ท่านที่มาเนี่ยก็จะได้รับผ้ายันนะครับผ้ายัน จากเจ้าสมเด็จเจ้าคุณธงชัยเองนะครับเพื่อที่จะเป็นมงคลไว้ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เราเพียงแต่ต้องการบอกท่านว่าเราขอบคุณเรารำลึกถึงบุญคุณท่านที่ร่วมเนื้อนาบุญให้เด็กเหล่านี้
อืม
เหนือสิ่งใดก็คือสิ่งที่ท่านบริจาคเนี่ยจะทำให้เด็กเหล่านี้มีโอกาสชีวิตนะครับ
ค่ะ
มีโอกาสที่ดี ทำให้เป็นกำลังของสังคมเป็นคนดีของสังคมต่อไปครับ
ครับ
ค่ะ
หากไม่สะดวกมาทำบุญด้วยตนเองสามารถทำบุญผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับทำบุญผ่านใน ธนาคารครับธนาคาร ธนาคารเอ่อกสิกรไทยนะครับผมขออนุญาตจดเบอร์ธนาคารได้ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับ เบอร์ธนาคารกสิกรไทยหมายเลขธนาคารนะครับ หกสามเจ็ด
ครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
เจ็ดสองสองสอง
เจ็ดสองสองสองนะครับตอนนี้เราขึ้นหน้าจออยู่นะครับ
นะครับ ครับเบอร์ธนาคารกสิกรไทยนะครับหกสามเจ็ด
อ่าท่าน ครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง เจ็ดสองสองสองนะครับ
ครับ
ชื่อบัญชีว่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณนะครับ
ครับ
ค่ะอ่ะต่อ
อ่าขึ้นหน้าจอไว้แล้วนะครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะตอนนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่สามารถแคปหน้าจอเมื่อสักครู่นี้ไปได้เลยนะคะ
ครับขอบพระคุณมากเลยครับ
สุดท้ายค่ะ
ครับ
อยากจะให้ท่านผอค่ะ เชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธา แล้วก็ประสงค์ที่จะช่วยเหลือน้องๆในเรื่องของการศึกษานะคะ มาร่วมทอดผ้าป่ากับเราเยอะๆนะคะ เชิญชวนท่านผอได้เลยค่ะ
ครับ
เชิญเลยครับ
การทำบุญเพื่อการศึกษาเนี่ยเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้มีโอกาสดีขึ้น ให้เขามีโอกาสที่จะทำตัวเป็นคนดี แล้วก็ทำตัวเป็นประโยชน์กับสังคม ไม่ก่อปัญหาเด็กที่นี่หลายคนทีเดียวถ้าเขา ไม่มาเรียนที่นี่เขาก็จะกลายเป็นคนที่อยู่ที่บ้าน บางคนก็สร้างปัญหาบางคนก็ไม่มีอนาคต เพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันสร้างอนาคตด้วยการทำบุญเพื่อการศึกษากันนะครับ วันที่สองตุลาคมวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณ ตำบลหน้าเมืองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านผอนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณที่ให้ข้อมูลดีๆนะครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณรงค์พุทธิชีวินครับ
ค่ะ
ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณนะครับก็อย่าลืมนะครับไปร่วมในกิจกรรมทอดผ้าป่าการศึกษาในครั้งนี้นะครับนะ
อืม ใครที่อยู่เกาะมุ้ยก็ไปร่วมงานกันได้หรือว่าใครที่ไม่สะดวกก็โอนไปตามเลขบัญชีและแต่เดียวนี่กันได้ค่ะ